ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนครับที่ต้อนรับสู่ช่อง DiBim Channel วันนี้ก็จะมาเล่น ดาวเคระนะครับ มาเล่นตัวนี้กันนะครับ <coughs> โอ้ค้อนเหมือนโทวะก็ก่อนที่จะมาดูครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็จะไปรับชมกันเลย ว้าวเจอฝั่งทีมเขานะฮะ ดาวเคล่าเป็นเพศหญิงแต่ผมเป็นเพศชายนะครับ ก็จะมาโชว์สเต็ปความโหดของผมนะครับ <coughs> เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอา skill ไหนดีเอา skill หนึ่งแล้วกัน ไม่รู้ว่ามันผมต้องไปเลนกลางแล้วครับ <laughs> อันนี้จริงอะ mage ต้องไปเลนกลางโอ้โหคือค้อนสองอันนะโห ถือค้อนสองอันด้วยนะครับ Here we go <laughs> ไอ้เหี้ยเสียงพูดมาริโอว่ะ นี่ ตีก่อนนะครับ <coughs> อืม อืมอืม อืมเอาไปเด็ก ตบแม่งตบแม่งอะมาดีก็มาดี แตกนะแตกนะ <coughs> เข้ามาใกล้ป้อมสิครับ เดี๋ยวมัน skill อะไรวะอันนี้ไม่รู้นะรอศัตรูมาก่อนมาใกล้ๆผม มาใกล้ๆกว่านี้ อืออืออืออุ้ยเกือบแตกนะ first blood เลยนะมึง อ้าวไม่กลับบ้านไม่กลับบ้านแตกนะอุ้ยโดนเต็มเต็มจังหวะนี้ ยังไงยังไง เดี๋ยวจะได้ขับป้อมได้ไหมเนี่ย เดี๋ยว อืมอืม แตกไปหนึ่งแล้วสิครับคิวไปหนึ่งจังหวะนี้ อืม ตบค้อนตบค้อนตบค้อน <coughs> เอาละตีป้อมนะครับจังหวะนี้ตีป้อม อืม ตีป้อมตีป้อมไปแล้วครับโอ้ยโดนเต็มๆเลย พี่ต่อให้เลือดครึ่งหลอดแล้วครับไอ้น้องน้อง ตบตบแม่งอะ โอ้ยโดนเต็มๆอะไรไอ้น้องไอ้น้องกลับบ้านไป เอายืนนิ่งทำไมครับแตกนะแตกนะ อันติมาแล้วครับจังหวะนี้ โอ้ ตีป้อมอะจังหวะนี้ต้องตีป้อมครับ ตีป้อมมาจังหวะนี้ตีป้อมครับตีป้อมครับตี ตี ไอ้น้องจะสู้กับพี่ไหวอ่ะคนละชั้นไอ้น้อง เจอดาวเคล่าไปหน่อยครับเคล่า ไม่รู้นะมันชื่อฮีโร่ดาวอะไรผมนึกว่าดาวแค่นะ อันนี้ไม่รู้นะ โอ้มันมากเลยคือคอสองอันเนี่ย ไปป่วนก่อนจังหวะนี้มาดิมาดิไอเสือไอเสือไอเสือมาดิ อ้าวอ้าวโหโหเหรอโหเหรอ โหสู้กับพี่เหรอเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว ตีป้อมตี ตี ตี ชิบหายแม่กูโทรมา ฮัลโหลครับแม่ ครับ ไม่ อยู่บ้านครับน่าจะไม่มาแล้ว น่าจะไปออกนะครับ ครับ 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 ไม่รู้ อืมครับ อืมครับ ไอ้เหี้ยแม่กูโทรมาชิบหายนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเราทำคลิปต่อไปอยู่นะครับโชคดีนะที่ผมซื้อ Oppo มาเนี่ยถ้าเป็นเครื่องอื่นนี่ชิบหายแน่นอนมาดิอีกงจักรมาดิ ฮาโดเคน โอ้โห ยังไม่ได้สักคิวเลยเนี่ยยังไม่ได้3คิวเลยโอ้โห เมื่อกี้พระเจ้าแม่ครูผมมาเฉยครับแต่ไม่เป็นไรนะครับ เรา อย่าทำคลิปวิดีโอต่อครับ จังหวะนี้เราต้องรีบตีป้อมนะครับ โอ้มานาหมดแล้ว ตอนตีป้อมเลนกลางให้แตก ไปแล้วจ้า เพื่อนมาแล้วจ้า ขอบัฟหน่อยนะครับไอ้เหี้ยไม่ได้บัฟเลย มาดีอีกงจักรเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว สวยอย่าได้ป้อมหนีใจเย็นหน่อย ก็จังหวะนี้นะครับเราก็จะมาตีป้อมนะครับคลิปก็จะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วใจเย็นเพื่อนพวก <coughs> ใจเย็นพวกเอ๋ยเดี๋ยวเราก็ได้ตีป้อมแล้วมาผมไลฟ์ก่อนเลย ตีตีสวยครับป้อมกลางแตกนะครับจังหวะนี้ เอายังไงเอายังไงมาดิ มาดิเพื่อนมาเป็นฝูงเพื่อนมาเป็นฝูงนะครับ หมุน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  ไหนเขาป้อมนะครับโอ้ โอ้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  โอ้ย ทีมตบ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  ไอ้เหี้ยกูแตก เอออย่าอย่า อย่ามาอย่าเข้ามาเกือบแตกแล้วครับจังหวะนี้ เอายังไงครับป้อม เอาเขาจะตีป้อมแล้วโอ้โห เฮ้ยใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นๆนะครับเกือบแตกแล้วครับเมื่อกี้แม่กูมาเฉยแต่ไม่เป็นไรเราทำคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกระทืบไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เล่นแป๊บหนึ่งแม่ผมโหมาเฉยแต่ไม่เป็นไรนะครับก็เราก็จะมาเล่นต่อนะครับ <coughs> โอเคจะจบป้อมเลนกลางได้หรือไม่นะครับ โอ๊ยโอ๊ยอะไรอะไรมันโคตรแหลกขนาดนี้ ว้าช่วยหมุนช่วยหมุนบวกได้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  บวกได้ไอ้น้อง เพิ่มเรื่องให้แล้ว รอคลิปมาก่อนนะครับมาข่มได้เลยตีป้อมเลย เฮ้ยไม่มีใครมาตีอ่ะโอ้โห อะไรวะ อะไรอัศวินอัศวินอัศวินอะไรครับอะไรมึงอะไรของมึงรีบตีป้อมแล้วจังหวะนี้ จังหวะนี้ต้องรีบตีป้อมนะครับ โอ้ยโอ้ยป้อมโดนยิงป้อมโดนยิง ตีป้อมละตีป้อมละไม่ไหวละโอ้เพื่อนมาคนมาเยอะเฮ้ยเพื่อนผมมาแล้วจังหวะนี้เอายังไงต่อครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยถอยก่อนนะครับ ไม่ไหว ไม่ไหว โอ้โห ผมโดน เอาจังหวะนี้ เอายังไง ยังไง ยังไงครับ ยังไง ยังไง หมุนนะครับ จังหวะนี้หมุนดิครับ หมุนดิครับ เอายังไงเอายังไง เอายังไงครับ ผมไปแล้วครับปล่อยใช้ที่อื่นแล้ว บวกได้ บวกได้ จะจบไหมจะจบไหมจะจบไหม จบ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  ผมแห้งผมได้ปุ๊บแล้ว จบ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  สวยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย MP เป็นของใคร เอาเป็นของอื่นเฉยนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดี